กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้องพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าเด้อจ้าเด้อตากล่องเฮาบ่มีเฮาก็ต้องมือเดียวกราบก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮาอยู่ไสนี่
ดงลี
ดงลิงโอ้ยมายืนอยู่ตรงนี้ดิ น้องขอด ป้ายพี่น้อง
ไปดงลีเนี่ย
ฮอดแล้วดงลิงพี่น้องเอ้ย <laughs> มากับน้องขอดพี่น้องเอ้ยลุยไปลุย
โอ้ยแดดก็แดด
แม่นแดดกระแดดตอนนี้นะ แต่ก็ย่านลิงพี่น้อง ย่านลิง
ควร
มาฮอดเพื่อนแล้วยังย่านเพื่อนอยู่ว่าติ
เรือแม่น้ำ
ป้ายเบิ่งป้ายฮอดแล้วดงลิงบ้านดงเมือง เมืองจำพรแขวงสวรรณเขตขอให้ท่าน โชคดี โชคดีก็คือย่านลิงนั่นแหละ เฮ้ยตาไว้นี่สิบ่เอาไปบ่ ห่มเย็นแล้วสัน รักลุ่มซุ่มเย็นพี่น้องจ๋า เสียงดังอืดๆอีดๆแท้
ไม่เบิ่งลิงเนาะ
แมนอันนี้เป็นบอนที่ว่าเพิ่นมาถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะพี่น้องชมวิวน้องโคตร บ่ อันนี้คือพากันย่างมาชมวิว ก่อนลงหน้าพี่น้องเอ้ย จะได้ลงดำหน้าน่ะเผื่อสิดำหน้าแล้วอีก ตอนนี้กำลังดูดในที่
กำลังดู
<laughs> พี่น้อง มาอยู่กลางละกลางครัวพี่น้องจ๋า ไปยังบ่ไปบ่ไป
มาพี่
จะได้ออกมาหุบเฮ็ดจังได จะได้ออกมาหุบเฮ็ดจังไดวะ ปบบ่ได้ทันแล้วนี่ ไป
กำลังสิออกเนาะตอนนี้ ก็อยากสั่นนี่เด้อ
สบายดีพี่น้อง บรรยากาศแบบ แดด
<laughs>
แดดจะตาลายอะตอนนี้
แม่น กลับ สิไปเบิ่งลิงนะบัดนี้
พี่น้อง มีเป้าไม้เลยข้างหลัง
ว้าวว้า วว้าว เฮ้ยอย่าเอาคือ
พอหยอกได้จ้าเด้อ เขาจะบอกอะถ้าทางไปก็ลองขอนะพี่น้องถึงก็จะสนใจ แต่เขาเจ้าก็บอกกล้าเขาหา เขาคิดว่าน้องขอนะเป็นผู้บ่าว ไปทางไหนหนูมีแต่คนเขามาจีบทางนี้เลย
อ่าเออ แนวคนบอกคือ
บอกคืออะไร
มันก็บอกคือเลยเขาจะบ่กล้าเข้ามา
ตอนนี้ลิงขึ้นรถแล้วจ้ะพี่น้อง ลิงไปโดดซานมมาเลย น้องขอดยังไปซื้อกล้วยเนาะพี่น้องเนาะซื้ออาหารสิมาเกลือลิงพี่น้องเอ้ย เฮ้ยแหละน้ำล้างน้องขอดพี่น้อง แหละน้ำล้างน้องขอดสนั่นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังระวัง พุ่นลงไปวางพุ่น มีทั้งแบะแล้วก็ลิงพี่น้องเอ้ย
จอกจอก วัดจอกเด้อ
โอ้ยมีทั้งแบะแล้วก็ลิงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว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  อ่า บ่ยากบ่ยาก บ่ยากเด้อจ้ะ ไปแล้วไปแล้ว
แล้วพี่น้องนางของหมอกแข็งแม็กเนี่ย
เรียนสื่อสายอยู่
จ่อยเนาะลิงเนาะ มาหอดดงลิงดงเมืองพี่น้องจ้า ลิงนะอยู่ทางในพุ่นพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะเอามากิน
อยู่ทางในพุ่นเต็ม ทั้งแบะนำเนาะ โอ้ย ขอดบ่ยอมลงอีได้เกลืออยู่เทิงรถเลย
บ่ไม่
โยนให้
บ่ได้ย่านดอกลิงอ่ะ
<coughs> โยนให้
มีแต่ลิงย่านด้วย
<laughs>
รถเราบ่ได้ ไปจับมือไปจับมือนะ ไป
พี่น้อง อันนี้เซ่เลยพี่น้องเด้อ
ใจนะ
หายังอ่ะนะ ปลาบ่
งมหอย
เอองมหอยเออ งมหอย จะงมหอยพี่น้องจ้า
ปลาบ่ ตัวเส้น
เออ
เซมัน
อันนี้เซ่บ้านยังก็
เซมันเอีย
เซ่มันมา ต่อกับเซ่บางเหียงบ่
อ่า
โอ้
เซไปเซเอีย
เซ่สายเซ่บางเหียงอะไร
ไปสุดอยู่พุทธมา บ้านหน้าต่าง
เออ
ปากชาติพนุ ว่าไง ปากไหนที่เลย
อ๋อต้นหมากก็หลายๆแถวบ้านนั้น
เออทำการมาทางงาน
ไปพี่น้องมาฮอดแล้วจ้าอยากมาหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นวัดอยู่บ้านหนองน้ำจัน หรือว่าอัน เพิ่นเรียกว่าหอไตรปิฎกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็น หอไตรปิฎกเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านหนองน้ำจันเด้อพี่น้องเด้อ ได้มาสมใจแล้วพี่น้องเอ้ย จากมาตั้งโดนเลย อยู่วัดเพิ่นก็บ่ให้ ซื้อรองบ่ให้ใส่รองบ่ให้ใส่เกิบใส่รองเข้ามาเนาะ ให้ปลาตีนเป่าพี่น้องเอ้ย มากับน้องขอดพี่น้อง <coughs> อ้าวพี่น้องได้มาย่างแล้วพี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีอะไร อยู่บ้านน้องน้ำจันเด้อพี่น้องเด้อ นี่มากับน้องขอดน้องขอดเกลือปลาพี่น้องตอนนี้ โอ้ยบรรยากาศคือดีดีแต่ว่า <laughs> ลมวีวีเลย
เรือปลาสบายดีป่ะ
มากับผู้บ่าวจ้ะพี่น้อง
เรือปลา
มากับผู้บ่าวเขาจ้ะ <laughs> มากับบริการว่ะติ อู้ปลายังอันนี้นะ
เรือปลากันจังเขาไปพอ
โอ้ยปลาพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่ สิดเบ็ดเด้เนาะ
ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
สิดเบ็ดเด้
<laughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยปลา
จริงๆเอาเลย
อันนี้แต่ว่าวัดหอไตรปิฎกนะเฮ้ย
แม่น มีคัมภีร์นะ
เออ หอไตรปิฎก แล้วจะว่ามีคัมภีร์
อ๋อคัมภีร์แต่คับกี้นี่เขียนใส่ใบตาลกาบตะอะไรเงี้ยล่างตาลอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่โบราณเนาะ
แม่น
คนก็มาหลายได้พี่น้องเอ้ย
เขาตะกี้ ทำให้กระพรมีแห่งเดียว
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย แม่น พี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
อ่า เย็น
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาเนี่ยเนาะสบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ ครั้งแรกได้ที่ได้มาห่างจากกันดงลิงประมาณเท่าไหร่
ไป อ๋อ2 กิโล
ประมาณ 2 กิโลฮอดบอก2-3นี่แหละประมาณนี้
2 กิโล
<laughs> ไปเดินชมพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบริสุทธิ์
2 กิโลนี่แหละ ไป อ่า บรรยากาศ กสิเขาไป
แล้วที่นี่เป็นผาใหญ่นะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
ผาใหญ่
ที่อีหยังก็วะใครมาวัดช่วงนั้น ทีมงานนี่หยังก็
ทีมงานเจอมาลากับมานี่แหละก่อนสีลงปากเซ
อ๋อ
บรรยากาศดีได้พี่น้อง
เอา มาสองคนมาจะโดนเลยแหละมา
จับดีๆได้จ้ากล้องสั่น
เป็น
เขามาปุ๊บพี่น้องเขาเจ้ากระทามสื่อส่อง YouTube พาปั๊บเลย ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเบิ่งค่ะอยู่
แม่นเขาเจ้าบ่ให้ปลดเขาเจ้าบ่ให้ถือเกิบเขาได้แต่ละหม่องเขาเจ้าเขียนไว้เบิดได้
โอ้น่ะคือพระเจ้าฟ้าไว้เลย
ไปไป ห้ามผ่าพระเด้อโหเขา
เออ เบิ่งเลย
ไปไปไปเข้าในพอ
เขาใส่กางเกงเขาได้บ่เพิ่นบ่ได้ว่าบ่
ได้เข้าไป บ่เป็นหยังดอก เข้าไปนั่นซื่อๆ บ่ได้ไปกราบไปไหว้เขาไปเบิ่งชมซื่อ
ไปก่อน
ไปใช่ปะเนี่ย
เขามาทางนี้ก็มีแต่พระพี่น้องเลย ที่เป็นพระ ทางล่างก็จะเป็นพระใหญ่เลย
ไป ย่าง เอาไปเบิ่งไปชมข้างใน ที่เจ้า โอ้
โอ้เพิ่นให้หยอดเหรียญบ่เฮ้ย
แม่นหม่อง หยอดเหรียญแหละนั่นน่ะ
ตกใจดิ
ฮะ
ตกใจดิ
หม่องหยอดเหรียญแน่น่ะ
มันสิหยอดเงินกัน หยอดเงินก็ได้
ดิเจ้า บาทใหญ่บาทใหญ่
บ่ในนี่นะเพิ่นให้ใส่ได้อยู่กางเกงอย่างนั้นแต่ว่าขึ้นไปในบนนั้นที่ว่าเฮาว่าบ่บนหอไตรปิฎกนะอันนั้นต้องเช่าสิเพิ่นให้เช่า
แม่นเขาเจ้ามีให้เช่า ดิเจ้า
ที่ก่อนจะได้ไหม
ได้ <laughs> มันสิป้อนจะได้ได้ อันน่ะเชิญปล่อยอย่างเนี่ย เชิญใส่บาตรนั่นน่ะ ฝากธนาคารบุญนี่
พี่น้องแม่นผ่านธนาคารบุญทำบุญไปเรื่อยๆพอละหน่อยละได้แล้วแต่ปัจจัยของเฮาเนาะ
อยากเป็นทุนในการก่อสร้าง
แล้วที่นี่ได้จากกล่อง
อ้ายดีสุดๆเลยนี่นะ อ๋อ
เอาแบบเลยเป็นการที่ว่าถ่ายรูปไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ แบบโดนๆมาได้เลาะเท่านึง
ดิจ้ะ
แรกๆก็ว่าพิษพี่น้องคิดว่าพระวันเกิดนะจ๊ะ
เอ๊ะมันเกิดนะฮะ
ที่แรกมันบ่แม่นแบบว่าเจ้าของยังบ่เคยมานะ อันนี้ก็เป็นสื่อนะสื่อแบบว่าเขาเจ้า เอามาแบบเนี้ย เอาถวายอย่างไรเนาะตัวเขาเจ้าเห็ดเนาะ สางเอาเอง ก็ในเมืองจำพรก็มีวัดเดียวนี่ได้ที่ว่าเปิดเนาะ
เอ๊ะสิมีเก่าแก่
แต่ละวัดก็บ่คือกันพี่น้องเอ้ย แต่ละวัดก็สิเป็นแบบหนึ่งแบบหนึ่งคือบ้านห้ายังวัดบ้านนอกพี่น้องบ่มีหยังอ่ะ
แมน
แม่นปะ <laughs> มักบรรยากาศดิ โอ้ข้างบนก็เป็นไม้ได้พี่น้องเอ้ย ลมแห้งแห้ง ลมพัดเย็นดีอะไรอะรอ มุงด้วยไม้ อันนี้เรียกเพิ่นเรียกว่าหยังก็ซิมบ่หรือว่าหยังทางนี้
คนเขาไปกราบไหว้ เวียนสามหอบ ด้วยสิ
แต่ว่าคนขึ้นไปกราบไหว้นั่นย่างเวียนสามรอบพี่น้องเอ้ย ทางล่างนั้นมันจะเป็นหอผ้าไตรเด้อ บรรยากาศก็ดีอันเสานี่รู้สึกแบบเซ็กซี่เลยเนาะ รู้สึกแบบว่าไปโดนเลย
แมน
อันนี้แบบเย็นเย็น ไปบ่อนใหม่
ไป
อันนี้เพิ่นกำลังสร้างใหม่พี่น้อง โอ้โหอันนี้เป็นทางขึ้น หอไตรปิฎกพี่น้อง เป็นทางเขาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีคนกราบไหว้ เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายดี